สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับ หมอหมีจะมาแนะนำ ห้า วิธีรักษาโควิดด้วยตัวเองที่บ้านนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ช่วงนี้ครับก็พบว่ามีคนติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพิ่มมากขึ้นนะครับ สังเกตง่ายๆครับว่าคนรอบตัวเราเนี่ยนะครับโอ้โหติดเชื้อกันเยอะแยะไปหมดเลยครับ ซึ่งหลายคนนะครับก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาถามหมอหมีครับว่าเมื่อติดเชื้อแล้วเนี่ยจะต้องดูแลตัวเองยังไง จะต้องทานยาอะไรบ้างนะครับ จะต้องกักตัวกี่วันโอ้โหเยอะแยะมากมาย ดังนั้นในคลิปนี้ครับหมอหมีก็เลยจะมาอัปเดตนะครับมาบอกอีกทีครับว่าเวลาถ้าติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้ว เราจะรักษาตัวเองที่บ้านได้อย่างไรบ้างนะครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่หนึ่ง ดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อยู่ครับ แนะนำว่าให้ดื่มน้ำให้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาเราติดเชื้อแล้วเนี่ยนะครับ จะทำให้อัตราการสูญเสียน้ำในร่างกายของเราเนี่ยมากกว่าคนปกติครับ และยิ่งช่วงนี้เนี่ยโอ้โหแดดร้อนมากๆ หรือว่าอากาศร้อนมากๆครับ ก็จะทำให้ร่างกายของเรายิ่งขาดน้ำพอเราขาดน้ำแล้วเนี่ยอันนี้จะส่งผลไม่ดีต่อร่างกายครับมาทำให้ไข้ไม่ลงนะครับทำให้เราอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายด้วย ดังนั้นแนะนำว่าให้ดื่มน้ำให้มากขึ้นนะครับ อย่างน้อยให้ได้ สอง ลิตรต่อวัน หรือว่าประมาณ เจ็ดถึงแปด แก้วนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายของเราสดชื่น วิธีการสังเกตนะครับว่าร่างกายของเราได้รับน้ำเพียงพอหรือเปล่าให้ดูสีปัสสาวะของเราครับ ถ้าสีปัสสาวะของเรายังเหลืองเข้มอยู่เลยแบบนี้นะครับ แนะนำว่าให้ดื่มให้มากขึ้นครับ แต่ถ้าสีปัสสาวะของเราเนี่ยเริ่มเป็นสีเหลืองใสๆแบบนี้นะครับ อันนี้ดีครับ แสดงว่าดื่มน้ำเพียงพอแล้วครับข้อที่สอง รับประทานยาตามอาการนะครับ ข้อนี้หลายคนก็คอมเมนต์เข้ามาถามหมอหมีนะครับว่ามีอาการไข้ มีอาการไอ น้ำมูกไหลอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ จะต้องรักษาอย่างไรนะครับ คำแนะนำก็คือให้รับประทานยาตามอาการเลย มีไข้รับประทานยาลดไข้นะครับ มีอาการไอก็สามารถรับประทานยาละลายเสมหะหรือว่ายาแก้ไอก็ได้สำหรับเรื่องยาในการรักษาอาการโควิดนะครับด้วยตัวเองที่บ้านหมอหมีเคยพูดเอาไว้แล้วครับในคลิปที่แล้ว เดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะครับ ลองคลิกไปฟังกันดูครับ แบบละเอียดเลยครับว่าเฮ้ยมันมียาอะไรบ้างนะครับ ตัวยาอะไรบ้างที่เราควรติดบ้านเอาไว้ หรือเพื่อใช้บรรเทาอาการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับข้อที่สาม พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ข้อนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ หลายคนเวลาติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วไม่ค่อยยอมพักผ่อนครับ บางทีก็ดูหนังดูซีรีส์เล่นเกมหรือว่าบางทีเนี่ยโหเป็นห่วงงานมากๆทำงานทั้งวันไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าการที่เราพักผ่อนน้อย พักผ่อนไม่เพียงพอก็จะทำให้เราหายจากการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ช้าลงนะครับดังนั้นแนะนำครับว่าควรนอนหลับให้ได้อย่างน้อยเนี่ย หกถึงแปด ชั่วโมงขึ้นไปครับ ก็จะช่วยให้ร่างกายของเราได้ฟื้นฟูแล้วก็หายได้เร็วยิ่งขึ้นครับข้อที่สี่ แยกตัวจากผู้อื่นนะครับ เมื่อเราติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วข้อสำคัญเลยก็คือเราต้องแยกตัวหรือว่ากักตัวนะครับ ไม่ไปปะปนกับคนอื่นครับ เพราะว่าอาจจะทำให้เราแพร่เชื้อให้คนอื่นได้นั่นเองครับ หลายคนคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับว่าเมื่อติดเชื้อแล้วจะต้องกักตัวหรือว่าแยกตัวกี่วันนะครับ คำตอบก็คือให้เราใช้สูตร ห้าบวกห้า ครับห้าตัวแรกก็คือให้เรากักตัวอย่างน้อยเนี่ยห้าวันครับ แล้วก็ให้สังเกตอาการตนเองดู ถ้าอาการของเราดีขึ้นแล้วนะครับ หายจากไข้ ไม่ไอ ไม่มีน้ำมูกอะไรแล้ว สามารถที่จะออกมาข้างนอกได้ ไปทำงานได้ แต่จะต้องป้องกันนะครับ นั่นก็คือสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา แล้วก็แยกการรับประทานอาหารด้วยครับ อีกห้าวันนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อสู่คนอื่นนะครับ และเมื่อครบห้าวันแล้วสามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติครับข้อที่ห้าให้สังเกตอาการตนเองนะครับ ข้อนี้สำคัญเหมือนกันครับ สำหรับใครที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ควรสังเกตอาการตนเองทุกวันนะครับ ว่าอาการของเราเนี่ยดีขึ้นหรือว่าแย่ลงนะครับ ถ้าอาการของเราเนี่ยมีไข้สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเกิน สามสิบแปด สามสิบเก้า ขึ้นไปครับ และเริ่มมีอาการไอเยอะเสมหะเยอะแล้วก็หอบเหนื่อยมากขึ้นแบบนี้ อันนี้ให้สงสัยครับว่าเชื้ออาจจะลงไปที่ปอดทำให้ปอดของเราอักเสบแล้วก็ได้ แนะนำว่าให้รีบพบแพทย์นะครับ เพื่อทำการรักษาต่อไป ต่อมาสำหรับคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่เวลาติดเชื้อแล้วเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดอาการรุนแรงขึ้นมาได้ เช่นคนที่อายุมากกว่า หกสิบ ปี เป็นโรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคไตเรื้อรัง หรือว่าเส้นเลือดในสมองตีบนะครับ อันนี้แนะนำว่าไม่ต้องสังเกตอาการครับ ถ้าตรวจแล้วพบว่าติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แนะนำว่าให้พบแพทย์ก่อนครับเพื่อให้คุณหมอตรวจดูครับว่าจำเป็นที่จะต้องได้รับยาตัวฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราไม่รีบรักษานะครับ โอกาสที่จะทำให้เกิดอาการรุนแรงขึ้นมาได้ครับ ดังนั้นใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่แนะนำว่าให้พบแพทย์ตั้งแต่วันแรกๆเลยครับที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับ และนี่คือ ห้า วิธีรักษาโควิดด้วยตัวเองที่บ้านนะครับสำหรับใครไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปเดี๋ยวหมอหมีสรุปเอาไว้อีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ ข้อที่หนึ่ง ดื่มน้ำให้เพียงพอ ข้อที่สอง รับประทานยาตามอาการ ข้อที่สาม พักผ่อนให้เพียงพอ ข้อที่สี่ แยกตัวกักตัวออกจากผู้อื่นนะครับ และข้อที่ห้า ให้สังเกตอาการตนเอง ถ้ามีอาการแย่ลงนะครับ ควรรีบพบแพทย์ แต่สำหรับคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ อายุมากกว่า หกสิบ ปี เป็นเบาหวาน โรคไต โรคหัวใจ โรคเส้นเลือดในสมองครับ ควรพบแพทย์ตั้งแต่วันแรกๆที่ติดเชื้อครับ อ่า ลองนำไปปฏิบัติกันดูครับ สำหรับใครที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ รับรองว่าอาการจะดีขึ้นไวมากๆเลยครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ ตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ ไปช่วยกดไลค์ กดแชร์กันได้ แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคาร วันพฤหัส และก็เช้าวันเสาร์นะครับ ในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับ สำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลย แล้วเรามาเจอกันครับ บ๊ายบาย